ซิ่นตาว่าสีแดงเชิงลายกุหลาบเวียงพิงค์ผ้าทอมือแท้การันตี1,000,000%ครูรินสวัสดีค่ะวันนี้นำเสนอซิ่นตาว่าจากจังหวัดสุโขทัยต่อเชิงยกเมืองลองลายกุหลาบเวียงพิงค่ะสีแดงผืนนี้งามมากๆนะคะมีความพิเศษก็คือครูรินชอบตรงที่บริเวณเชิงเดี๋ยวครูรินกลับมาอธิบายครูรินจะให้ดูตัวซิ่นก่อนนะคะหัวกับตัวลงตัวเป๊ะเลยนะคะริ้วลายแบบนี้เรียกซิ่นตาว่าค่ะบริเวณริ้วบริเวณลายเกิดจากการเข็นได้นะคะเป็นระยะระยะแบบนี้เป็นผ้าทอมือแท้ของจังหวัดสุโขทัยค่ะรับประกันว่าผ้าแบบนี้ทนมากๆค่ะส่วนบริเวณเชิงนะคะเป็นเชิงเมืองรองนั่นเองนะคะเดี๋ยวคุณรินพาเข้าไปชมให้ชม ความเรียบของเนื้อผ้ากันก่อนค่ะ แบบนี้เลยค่ะมองมุมไหนก็สวยมองมุมไหนก็งามนะคะ พระเอกหรือนางเอกของซิ่นผืนนี้ก็คือเชิงเมืองรองเป็นเชิงสีทองค่ะซึ่งเป็นสีทองเชิงแดงแบบนี้นะคะคือไม่มีการสลับสีไม่มีการสลับลายคุณรินมองว่าดูแล้วมีความสวยเป็นเอกภาพแบบนี้เลยทองกับแดงตัดกันสวยยิ่งนักเลยนะคะ สง่างามนะคะไม่ว่าจะมองทางด้านข้างแบบนี้นะคะ ก็สวยค่ะเห็นสีแดงๆแบบนี้รับประกันนะคะสีไม่ตกแน่ๆนะคะนี่คือความสง่างามทางด้านข้างค่ะเดี๋ยวคุณอินพาไปชม360องศานะคะว่า ความสวยความงามนี่จะมากมายขนาดไหนนะคะดูด้านหลังค่ะ นี่บริเวณรอยต่อผ้าของคุณอินตอนนี้นุ่งเก็บไว้ด้านข้างนะคะเพื่อให้เห็นง่ายๆชัดๆนี่คือรอยต่อผ้านะคะคุณเอาไปนุ่งได้ทันทีเย็บบ่วงไว้แล้วนะคะหรือว่าคุณเอาไปตัดสำเร็จรูปได้นะคะผืนนี้ไม่ได้บุผ้ากาวราคา 1,650 บาทเท่านั้นนะคะสนใจถามคุณรินเข้ามาได้เลยค่ะแบบนี้มีผืนเดียวค่ะสวยสง่างามสำหรับคนชอบสีแดงๆแรงๆเจิดๆรับประกันว่าเกิดทุกงานค่ะติดต่อคุณรินมาได้ในหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะคะ Facebook ผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินนะคะหรือใช้หมายเลขโทรศัพท์เพิ่มเพื่อนทางไลน์ก็ได้นะคะสะดวกช่องทางไหนติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะผ้าผืนนี้มีผืนเดียวเท่านั้นตัดสินใจเร็วนิดนึงนะคะความงามจะเป็นของคุณทันทีค่ะสำหรับวันนี้ครูรินสวัสดีค่ะ